นะตายละ เอออีมันนี่ตาย เออมันนี่ตายหายแซบ เออมันนี่ตายนะตาย
อืม
นะขามันนะเป็นปั้นเลยนะ มันนี่ตาย
มันนี่ปุ่มหลาม นะ
มันนี่ตาย
มันนี่ปุ่มหลาม ตุ้ยขนาดนั้น
อืม
ขาตุ้ย เป็นขาไก่
หีแบะไป
<laughs> ว่าน้องอ่ะ แม่ว่าน้องอ่ะมันนี่
เกิดเสียจุ่มมาไปทำหมันเลย
มาเอาแล้วมาเอาละให้มันหยุดแค่รุ่นเราใช่ไหม
เอาค่ะ
เนาะ
อืม
เป็นสาวโสดเนาะมันนี่เนาะ
เอา เขาได้อินดูมันถ้าไปทำมันอ่ะ
อืม
มันแบบมีลูกกันอินดูมัน
เนาะ เอ็นดูนี่อย่าง
เอามันเอาลูกฮะ
เอานะ ว่างกับมูจักเฝ้า นอนแบะอยู่ฮะน่ะ
แบะหี อีแบะ อีแบะหี
<laughs> แม่ว่าน้อง อย่าพูดคำหยาบสิลูก
อีแบะหี
<laughs> ไปติวขามันขึ้นเหรอ
แม่แบะหี
<laughs>
มันนี่ตาย
มันนี่ตายแล้ว
มันนี่ตายอ้อง
<laughs> มันนี่เก่งใจพ่องมันนี่นะลูกขึ้นมาเฝ้าบ้านพ่องลูก นะมันนี่เน่ มันนี่เน่ลูกละลูกละว่ะอุ้ยไข่ม้า ไข่ม้าว่ะ ดำดีจังถ่ายไม่ติด <laughs> โอ้ยอ่ะ
เอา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  เอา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 
มันไปเตอร์ว่ะ
เอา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 
วิ่งมานอนใหม่ว่ะ <laughs> วิ่งหาแม่ใหม่ว่ะ
เอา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 